อะไรอาโธ่เล่นแทงอีกแล้วกูวันนี้สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมต้นนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นซานิดซานิดใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดีเออเออ อ้าวแล้วกูมาโผล่บนยังไงวะเนี่ย มั่ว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  ตัวโรมันเป็นฮีโร่ที่ถึกเลยเดียวนี่โดนไปดีโจ๊กเกอร์มึงยังกวนตีเนี่ยย้อนมึงยิงไปลูกน้องเดี๋ยวกูเฝ้ามึงเองไอ้สอง เองต้องรอดสิวะตานี้เฮ้ยลูดเกาะให้ เอามันไม่ใช่เกาะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอวะลัมเบอร์เนี่ย ตีเพื่อลด damage อย่า อย่าอย่า อย่าเอ้ยนาตยามานาตยามาฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปมันกด flicker ไปแล้วโจ๊กเกอร์เฮ้ยถอยถอยลิงมาลิงมา คิวเลนกูมาแล้ว อะไรลิงลิงลิง เอ้ย อะไรลิงอะไรลิง อะไรลิง เอามันเอามัน หิวเลือด อะไรเอาต่อเลย ต่อเลยต่อไอ้ first blood เป็นไงเรากูได้คิวเย็ดเคเคเยอะ เออถอยดีไว้เฮ้ยพี่อุ้ยโจ๊กเกอร์ใจเย็นค่อยๆคุยกันลูกพ่อ โอ้ยเฮียขาด ulti กู ไปเอามัน ได้ปะเออเรียบร้อยตัวรู้ตายไปกูกลับบ้านดีกว่าเอาไอ้คลิปนิ่งมาไง ลัมเบอร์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  ยังไงต่อ ใจเย็นไอ้สอง กวนตีแม่งเลยเนี่ยกวนตีเลยโธ่ เราต้องกันป้อมดิวะ เงาอ่ะ เงาอ่ะโจ๊กเกอร์ฮะถือปืนมึงเท่เหรอ มึงคิดว่ามึงใช่แล้วเหรอคิดว่ามึงใช่แล้วเหรอเฮ้ยใจเย็น ตูเลนกูไม่ใช่คิวเลนกูเป็นไงสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะแอบพุ่มเพื่อขยุมเธอเธอเธอมาดิมาดิ โหนัตยามึงเสียแผนแล้ววะนัตยามึงไม่ได้นะแบบเนี้ยมึงแข่งแข่งโปรลีกไม่ได้นะมึงทำแบบเนี้ยโหอะไรวะ มึงไม่เซียนเลยนี่รู้จัก ตายไปดิตัวโลโอ้โหเป็นถึกชิบหายเลยไม่ได้เลยกูต้องวิ่งล้อมอ้อมไปแล้ว วิ่งล้อมมาเลยพวกกูพูดผิดผิดผิดมั่วไปแล้ว คิวเล่นจังหวะนี้สวนตูดไปสวนตูดไป ไม่ได้วะโอ้ยย้อนดันป้อมไปดิ มันไม่ได้ แบบนี้โจ๊กเกอร์ มันไม่ได้ ตัวโล่เลย นี่ โอ้กูตามไม่ทันละสานิดใจเย็น สานิดใจเย็นคิวเล่นสวนตูดไหม คิวเล่นสวนตูดไป แล้วมันเป็นในหมดทีม ทีม ที ม อีกลับบ้านเก็บเลือดด้วยกูไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนทาร่ารู้สึกว่ามันจะเก๋าเกมมากเลยตอนนี้นะ มันโคตรเฟี้ยวแล้วทาร่าป่ะเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กเย็ดเค เฮ้ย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 อะไรวะทาร่ามาทำแบบนี้เอ้าไอ้ เหี้ยกูกดตีผิดทางไอ้สัตว์ อย่างนี้เลยเหรอทาร่าวะฮะ เก่ามากเลยนะเนี่ย เอาอะ อ่าเฮียจบแล้วกันทีลิงมาโอ้โหอเลเตอร์ดึงกู มันไม่ได้ เนี่ยเราต้องสั่งให้ทีมเราถอย ถ้าเราบอกถอยมันจะบุกพวกนี้ถ้าเราบอกบุกมันจะถอยนะครับผมท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วย และยอนมันไปยืนอะไรดูนะครับยอนการยืนยอนของเราผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เด็แต่หูเลือดเหมือนกันแค่นี้แหละรอดให้รอนยอนรอดเฉยเอ้าตายไม่รอดอยู่ดี ลิงเอาไปโตโร่ ถึกมากหรือไงโตโร่ เอามันดิ ซานิดมึงพอเหอะโอ้โห กูต้องรอดกูต้องรอด โอ้โหกูรอดเฉย และทีมก็เรียบร้อยตายทั้งสี่ตัว ไปในพริบตานะจ๊ะ แล้วซานิดกูก็จะขึ้นบนจังวันนี้จะไปเอาโจ๊กเกอร์ได้หรือเปล่าติดตามดูได้เลย สุบสับสับไม่ได้นะไม่ได้นะซานิดแบบนี้มันไม่ได้นะซานิดแบบนี้นะ นายมาทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยมันไม่ใช่แนวของนายเอ้ยเลนกลางมาดิ เข้าเลยตูเลนมึงโลควรเลยปะโอ้ยตายแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตูเลนกูคิวเลนพูดผิด ทีมกูเป็นแบบนี้มันไม่ได้ แล้วยังไงต่อเทพเจ้ายอนของเรา เอาแล้วกูซานิดกูสายบูชิบหายเลย สายบูก็มา เอาคิวเลนกูไม่สนอะไรก็ โอ้โห กูก็ไม่รู้จะพูดยังไง กูก็หมดปัญญาแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ทาร่า ทาร่าใจเย็นๆอุ้ยโจ๊กเกอร์มันเอาวะเลือดมันเหลือนิดเดียวมันเอาวะโจ๊กเกอร์ แล้วทีมกูก็ตายหมดทุกตัวเย็ดเคปรบมือ ทีมอนุบาลสองของกู ส่วนกูก็น่าจะอยู่อนุบาลสามแล้วนะ ท้อโอ้โหรู้สึกท้อด้วย รู้สึกท้อแหละ นาตยาอย่าเพิ่งท้อ โอ้โหกูรู้สึกท้ออะไรตอนนี้ เอาละครับจังหวะนี้ก็ดูสภาพพวกเองเล่นดิก็โหดจัดทุกคนนะ ทุกคนต่างมีฝีมือต่างมีความลับสุดยอดสูตรการเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราไม่เข้าใจกันหรอกนี่ เอส เค เกมจะพลิกพลันได้หรือเปล่าแต่อันนี้นะครับผมดูสกอร์ยอนก็สุดยอดแล้วนะเป็นการเสียสละให้ทีมนั้นตายไปถึงห้าตัวกันทีเดียวสตานิสก็สละชีพไปหกตัวกันทีเดียวคิวไปสองมันคุ้มหรือเปล่าวันนี้ก็ ดูกันเอาเองนะ <laughs> มันไม่ได้นะแบบนี้มึงเล่นอะไรแบบนี้โอ้ย กูไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกมึงแล้ว พวกมึงรีบอะ ย้อนยิงดิ ย้อนมึงอะไรย้อนโอ้ยย้อนย้อน กูก็ยอมกับย้อนเหมือนกันนะซานิดก็ไม่สนอะไรเปลมังกรคนเดียว นัตยากับคิวเลนก็เรียบร้อยไป กูก็ไม่รู้จะพูดยังไง กูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแบบนี้นะจ๊ะ <coughs> โอ้โหมันจับกูแบบนี้เลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น ซานิดมึงบุกไปไหนล่ะโอ้ยตายแล้วซานิดกู <coughs> อืมเข้าแล้วนี่เอาเลยมาเอาดิเปิดตีไปแล้ว เอากูโดนขาดอันตีได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มึงรู้ดิ มึงสามารถขัดอันติกูได้เลยเหรอ ไม่รอดหรอกอะไรเตอร์นี่เป็นไงเลยสัส ย่อนไหมเฮ้ยกลับมากัดป้อม จะไปวิ่งเท่อะไรของมึงอ่ะมึงหล่อก็เหรอฮะ คิดว่ามึงหล่อเหรอไอ้สัส วิ่งเท่ไอ้สัสมันกันป้อมนี่วะ นี่ต่อ <coughs> ลิเตอร์อะไรลิเตอร์โอ้ พอแล้วถอย ถอยซานิดมึงโอ้ยอะไรอะไรวะ ใจเย็นๆยังไงกูจะทำไงดีกูก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ในสมองกูไม่มีเรื่องแผนเผินการเล่นที่ดีเลยตอนนี้ มีแต่ความย่ำยี่ย่ำแย่อัปปี เราจะไม่ออกเปิดป่านะเว้ยเรารู้ว่าลิงมันไม่เก่งไงตอนนี้เออเราต้องมีเหตุผลดิวะ นั่นไงลิงตายแล้ว กดกรอยเพื่อนหิวเลือดด้วย นี่โจ๊กเกอร์เอามัน เออเอามันเลเตอร์ดิก็ได้เออ เออเอามันดิเก็บตัวหลังเออ อย่างนั้นเลย เอามันมีหน้ามาเกิดไม่อีกเลยโจ๊กเกอร์เออเก็บตัวหลังมันไปเหลือแทงเหลือแทงทำอะไรได้ทำอะไรได้เหลือแทงเนี่ย
Nope.
เหลือแทงทำอะไรได้ฮะเหลือแทงทำอะไรได้จังหวะนี้ทำอะไรได้อะไรของกูมันพูดผิดไปแล้ว มันเหลือแทงมันทำอะไรได้ทำอะไรได้แต่มันก็ตีกูจะตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยทาร่ามันโง่จังวะ <coughs> เอาดีเอาดี <coughs> โอ้โหกูจะตายกูจะตายแต่ไอ้เหี้ยทาร่ามันเกินไปละบางทีนะ เออรอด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  คิวเลนรอดคิวเลนรอดโอ้ย เหี้ยทาร่ามึงจะแรงกันไปแล้วนะบางทีโอ้โหฟอร์เรทูดกูว่าอยู่ดาบสองร้อยของเรา เหี่ยวดักก็ดักก็ดักสเลเยอร์เลยเชื่อกูรู้ มาดิย้อนเดี๋ยวย้อนมาดิ <coughs> เอาดักเลยเร็วๆดิมึงจะกูตีคนเดียวหรือไงวะไอ้สัตว์ พวกมึงช้ากันเว้ยเฮ้ยจริงๆนะเว้ยพวกมึงช้ากันมากนะมึงเข้าใจปะอย่ารีบๆกันเถอะอุ้ยไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลยเว้ยโอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยกูงงเหมือนกันนะนั่นตอนนี้ก็โดนแล้ว เอามาเลยเลเตอร์นี่ นี่เรียบร้อย เอาดาร์กเลยเออตีต่อไป <coughs> พอดีแต่ยางโลคุยอะไรสัตว์ เดี๋ยวก็โดนแย่งไปหาเลยนั่นเนี่ย เอาเลยโจ๊กเกอร์เอามันโจ๊กเกอร์นี่เอาโจ๊กเกอร์นี่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์อืออือ อือ เอาไปโตลงถึกมากหรือไงเออ ถึกมากหรือไงถึกมากหรือไงเฮ้ยมึงอย่าลืมนะเว้ยเลนล่างนะเว้ยมึงโดนดันอยู่นะ กูไม่ให้คลิปเข้าหรอกกูไม่ให้คลิปเข้าหรอก มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกทาร่ามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกทาร่ากูถึกมากนะเว้ย เออมึงไม่กลับประกันก็เรื่องของมึงทาร่าเออเออ ดันไปเลยย้อนย้อนยันไปเลย ดันไปเลยเออ ตีป้อมจบไป ตีป้อมจบไป โอ้ยคลิปแม่งก็ไม่ดัน คลิปคลิปไม่เอื้ออำนวยเลยจังหวะนี้ยังไงดี กูอยู่ในสถานะแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ย้อนยิงไป เฮ้ยเหลือใครวะ คิวเล่นสวนตูดไปเออ อ้าว บน บนซานิด พอแล้วมั้งคิวเล่น เย็นเย็น เอ้ยป้อมถูกทำลายไปดิ ยังไงคิวเล่น เอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์ก นั่นแหละสวยเรากลับเป็นคนฝั่งของเกมจังวันนี้คิวเลนกูต้องรอดนะเว้ยมึง <coughs> ไม่รอดกูด่าไอ้สัตว์คิวเลนต้องรอดดิวะ มาดักสลีเยอร์เป็นของเราแล้ว เร็วเร็วเร็วทาร่าเอามันเลยมันใส่มานานแล้วนี่ทาร่านี่ฮะ มันใส่มานานแล้วมันใส่มานานแล้วมันใส่มานานแล้ว มันใส่มานานแล้วทาร่านี่ฮะ กูมันไส้มานานแล้วทาร่านี่ มันถึกจังวะถึกไม่พอมึงตีอะไรอีกกูมันไส้มานานแล้ว กูมันไส้มานานแล้วทาร่านี่เป็นไงล่ะไอสัตว์ไม่รอดเลยเออเออ เอาลุยเอาลุยความมันบังเกิดตอนนี้ตัวโร่ถึกมากเหรอฮะ ฮอตเดี๋ยวช่วงนี้ดันบนมาดันบนมา สานิดดันบนมาลูกพ่อ ดันบนมา เปิดตาไปลิงอยู่ไหน เอามันโจ๊กเกอร์ดิอือมาความมันมันเกิดแล้วลิงอยู่ไหนกูเห็นนะเว้ยนั่นไง ลิงมาดิ เอาดีครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยทีมกูเป็นไงเออย้อนยิงไปโจ๊กเกอร์ไม่รอดบกเลยเนี่ยเอ้ยชนะเฉยเป็นไงล่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอ้ย สามัคคีคือพลังถ้าทีมพังก็ไม่เรียกสามัคคีแล้วแบบนี้เอ้ยผมนี่กินน้ำเลย เอ้ยอย่าชนะเฉยเย็ดเคต่อไป บอกเลยเป็นอะไรที่สุดยอดเย็ดเคกู เอ็ม วี พี เลยเหรอ กูเล่นแทงกู เอ็ม วี พี อีกแล้วเหรอ โอ้โห มา เป็นไงล่ะนันตยาพิมพ์รู้สึกท้อนะกำลังใจมันก็มาดิแล้วคนท้อใช่ไหมล่ะมันต้องต้องมีกำลังใจขึ้นขึ้นมาจนชนะได้โอเค มาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมกับทีม ที่ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแม่งดันชนะเฉยเลยเย็ดเคโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสุดยอดมากเลย ทีมกู <laughs> บ๊ายบายนะจ๊ะ